สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel อาจารย์เสก 5.0 ครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองในการเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับพอดีผมฟังนักวิเคราะห์นะครับนะบางท่านนะอย่างนายจิมริคาร์ดนะครับนะผู้ที่เขียนหนังสือ bestseller นะครับ หนังสือขายดีนะ ที่มีหลายเล่มเลยนะครับที่ผมเคยนำเสนอนะเช่น New Case for Gold นะครับหรือว่า The Road to Ruin นะครับแล้วก็ Currency War แล้วก็ Aftermath นะ นักวิเคราะห์ท่านนี้นะครับ เคยทำงานนะครับเป็นอดีต CIA นะทำงานร่วมนะกับ นักเศรษฐศาสตร์นะครับในการแก้ไขปัญหาวิกฤตนะครับในช่วง Great Recession 2008 นะ เขาให้มุมมองที่น่าสนใจไว้นะครับว่าการที่สภาคองเกรสนะครับจะผ่านนะครับ กฎหมายนะการใช้จ่ายหลายล้านล้านดอลลาร์เนี่ยนะครับ แล้วเฟดเนี่ยนะกำลังพิจารณาจะใช้นโยบายดอกเบี้ยเป็นลบนะครับเขาบอกว่าทุกคนเนี่ยนะครับนะอย่าถูกหลอกนะหรือว่าอย่าถูกลวงนะครับว่าให้คุณคิดว่านั่นคือ stimulus นะหรือเป็นการกระตุ้นนะครับเขาบอกว่าถ้าเป็นเรื่องของการใช้จ่ายใช่ครับแต่ถ้าเป็น stimulus หรือการกระตุ้นเนี่ยไม่ใช่นะครับสิ่งนี้เนี่ยสืบเนื่องมาจากความเร็วของเงินนะที่เรียกว่า money velocity เนี่ยการหมุนความเร็วของเงินเนี่ย มันเข้าใกล้ศูนย์นะฮะและก็ debt to GDP คืออัตราส่วนระหว่างหนี้สินต่อ GDP เนี่ย มันกำลังพุ่งไปที่ 115% นะที่ผมบอกว่ามันคือหนี้สินอิ่มตัวนั่นเองนะฮะเขาบอกว่าเคนเซียนเนี่ยกำลังตายนะครับนะ คำว่าเคนเซียนเนี่ยก็คือ ระบบเศรษฐศาสตร์เนี่ยเขาจะมีหลักทฤษฎีอยู่นะเขาเรียกว่าออสเตรียนนะครับกับเคนเซียนนะฮะ ออสเตรียนเนี่ยคือหลักการคิดก็คือว่าเขาจะไม่มีทางที่ไปเพิ่ม supply นะครับ money supply นะทำไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นเคนเซียนเนี่ยนะเขาสามารถเพิ่มได้อย่าง quantitative easing QE เนี่ยคือหลักการคิดนะครับของเคนเซียนนะ หรือพวกนโยบายดอกเบี้ยเป็นศูนย์นะเขาถือว่าเขาสามารถเพิ่มนะปริมาณเงินคือเขาสามารถเนรมิตเงินขึ้นมาได้เองนะ นักวิเคราะห์ท่านนี้นะครับก็บอกว่ามันไม่ใช่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับแต่มันเป็นการใช้จ่ายนะเพื่อพยุงเศรษฐกิจให้ไปต่อเท่านั้นเองนะครับ แต่ในมุมมองของเขานะซึ่งผมฟังนะการสัมภาษณ์นะครับนะของเขากับหลายช่องนะครับใน YouTube เนี่ยนะเขาก็บอกสุดท้ายไม่น่าจะรอดนะครับนะเพราะว่า คือเขากำลังเล่าให้ฟังว่า เมื่อย้อนไปปี 2000 นะที่เรียกว่าเกิดวิกฤต .com เนี่ยนะตอนนั้นเนี่ยนะครับ เกิดปัญหานะครับในพวก พวกเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ บริษัทนะต่างๆนะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยนะ เขาเรียก Wall Street เนี่ยไป bail out นะครับหรือไปช่วยเหลือนะครับพวกสถาบันการเงินนะไปช่วยเหลือนะพวกกองทุนต่างๆนะในช่วงปี 2000 นะ แล้วพอมาเกิดวิกฤตนะครับในปี 2008 นะ ธนาคารกลางสหรัฐ Federal Reserve หรือ Fed เนี่ยก็มาช่วย bail out นะหรือมาช่วยเหลือนะพวกธนาคารสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่ too big to fail นะฮะ อันนี้เป็นโมเดลนะหรือรูปแบบของธนาคารกลางเวลามันเกิดวิกฤตนะครับทุกครั้งเนี่ยแล้วเกิดปัญหาเงินฝืดต้องการสภาพคล่องเนี่ยเขาก็จะขยายการเข้าไปซื้อสินทรัพย์นะครับไม่ปล่อยให้ล้มนะซื้อพันธบัตรอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ลดดอกเบี้ยเป็นศูนย์ zero interest policy แล้วก็พิมพ์เงินออกมาเรียกว่าทำ quantitative easing นะแล้วก็มีการขยายนะเมนูนะหรือ รายชื่อของสินทรัพย์ใหม่นะเพื่อเข้าไปซื้อนะหรือแปลงต่างๆนานานะและอาจจะใช้นโยบายทางการคลังนะโดยรัฐบาลโดยการตัดภาษีแล้วก็การคืนภาษีนะหรือว่ารัฐบาลเข้าไปซื้อนะครับพวกสินทรัพย์ที่แท้จริงหรือสินทรัพย์ทางการเงินนะครับแล้วก็อาจจะเข้าไปซื้อสินทรัพย์นะครับของเอกชนนะครับอย่างกรณีของ GM หรือกรณีของขณะนี้คือ Boeing หรือบริษัทที่เกี่ยวข้องกับ Healthcare นะดูแลสุขภาพหรือว่าบริษัทน้ำมันนะในขณะนี้นะครับเพื่อจะให้จบปัญหาเงินฝืดหรือขาดสภาพคล่องไปนะ แต่มุมมองของนายริคาร์ดเนี่ยนะครับนะเขาก็มองอยู่นะว่า สิ่งที่นะครับ ธนาคารกลางนะครับจะใช้โมเดลเก่านะคือหมายถึงว่าลดดอกเบี้ยลงเป็นศูนย์อย่างเช่นในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะธนาคารกลางสหรัฐนะครับเฟดเนี่ยลดดอกเบี้ยลงมาเป็นศูนย์ละนะครับก็เริ่ม ที่จะส่งสัญญาณนะครับนะการพิมพ์เงินนะพิมพ์เงินแล้วก็ เพิ่ม QE เข้าไปในระบบนะเพื่อเพิ่มสภาพคล่องนะอัดฉีดนะสภาพคล่องเข้าไปตามส่วนต่างๆนะ เข้าไปซื้อสินทรัพย์นะครับนะเพื่อพยุงตลาดนะ รวมถึง รัฐบาลสหรัฐนะครับนะก็ผ่านนะครับ กฎหมายนะการใช้จ่ายเงินนะตั้ง 2.2 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ จึงทำให้เฟดเนี่ยมีการขยายนะขนาดของบัญชีงบดุลของตัวเองขึ้นนะจากเดิมที่ประมาณ ไม่ถึง 4 ล้านล้านดอลลาร์นะครับ ตอนนี้ก็จะนะครับ ขึ้นไปนะก็จะ เพิ่มขึ้นไปถึง 5.81 ล้านล้านดอลลาร์เรียบร้อยแล้วนะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้นะครับก็กำลัง จับตาดูอยู่นะว่ามันจะสามารถช่วยจริงๆได้หรือเปล่านะแต่มุมมองนักวิเคราะห์นะครับของนายจิมริคาร์ที่ผมตามฟังมาเนี่ยเขาบอกว่าเฟดก็ทำตามโมเดลของเขาเป็นแบบนี้แหละครับนะก็คือขยาย ไอตัว balance sheet ของเขานะบัญชีงบดุลของเขาขึ้นไปนะครับแล้วพิมพ์ QE ออกมาซึ่งเขามองว่าสามารถอาจจะทำไปได้ถึงประมาณ 10 ล้านล้านดอลลาร์เลยก็ได้เพราะว่าตามทฤษฎีนะตามทฤษฎีเนี่ยนะครับที่เรียกว่า MMT หรือว่า Modern Monetary Theory เนี่ย ที่มาจากแนวคิดนะแบบ เขาเรียกว่า Keynesian นะครับ ก็คือว่าเขาสามารถเพิ่มนะไอ้เขาเรียกว่า money supply นะหรืออุปทานทางการเงินเนี่ยนะได้เรื่อยๆนะไม่มีส่งอะไรส่งผลกระทบนะแต่สำหรับแนวคิดของกลุ่มออสเตรียนนะครับออสเตรียนก็คือเป็นแนวคิดที่ว่า money supply เนี่ยมันเพิ่มไม่ได้นะก็หมายถึงว่า จะบริหารจัดการนะเศรษฐกิจเนี่ยก็ให้เป็นไปตามกลไกตลาดเสรีนะธุรกิจมันมีเกิดขึ้นรุ่งเรืองนะถ้ามันทำอะไรผิดพลาดนะ มันก็อาจจะ เสียหายอย่างเช่นมี boom bust cycle นะและสุดท้ายมันก็ต้องตายจากไปแล้วก็เกิดธุรกิจใหม่ขึ้นมานะเพราะฉะนั้นการที่ รัฐบาลเข้าไปใช้จ่ายเงินนะ 2.2 ล้านล้านดอลลาร์หรือมากกว่าในอนาคตนะจะขยายเพิ่มอีกก็ได้นะเพื่อโอบอุ้มผลกระทบนะจากโควิด -19 ซึ่งเป็นวงกว้างเนี่ยนะซึ่งเขาบอกว่ามันก็ทำไปอย่างเงี้ยนะแต่มันเป็นการ spending หรือเป็นการใช้จ่ายเฉยๆเพื่อให้เศรษฐกิจไปต่อได้แต่ไม่ใช่ stimulus ไม่ใช่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะอะไรครับเพราะความเร็วของเงินที่เข้าไปเนี่ย มันเข้าใกล้ศูนย์พูดง่ายคือเอาเงินไปถึงมือประชาชนหรือเข้าไปในบริษัทอุ้มไว้ให้บริษัทเนี่ยมันอยู่รอดเฉยๆประชาชนเนี่ยนะมีเงินไปจับจ่ายใช้สอยกินใช้เฉยๆแต่ไม่มีธุรกิจธุรกรรมของการดำเนินไปเพราะอะไรฮะเพราะ เมืองเพราะว่ารัฐมันปิดตัวลงนั่นเองนะ มันสิ่งนี้คือมุมมองของนายจิมริคาร์ดนะครับที่ผมฟังมานะแล้วเขาบอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับก็ทำไปอย่างเนี้ยนะอีกกี่เดือน ก็ตอบไม่ได้นะครับแล้วก็ ถ้าเรามองจากข้อมูลข่าวสารจะเห็นว่าคนว่างงานมากมายนะเป็นประวัติการณ์เลยนะครับ ตั้ง ตามการคาดการณ์เนี่ยนะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับนะเมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วก็มีคนที่ไปเขียนคำร้องนะลงทะเบียนไว้นะเพื่อขอผลประโยชน์นะครับประกันจากการว่างงานเนี่ย 3.3 ล้านคนนะต่อมาอีกอาทิตย์หนึ่งเพิ่มเป็นเท่าตัวนะครับ 6.6 ล้านคนรวมกันแล้วเนี่ย2อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเกือบ10ล้านคนแล้วนะครับนะคนว่างงานที่เข้าไปเข้าคิวนะรอประโยชน์แล้วก็ทางเรียกว่า ประธานของเซนต์หลุยส์เฟดเนี่ยก็คาดการณ์นะครับนะ ตามสถิติว่าอาจจะมีคนว่างงานสูงถึง47ล้านคนนะครับ ซึ่งอัตราการว่างงานตัวนี้นะถ้าคิดคำนวณแล้วจะสูงถึงประมาณ 30% นะครับ สูงกว่าช่วง Great Depression ย้อนไปในปี 1929 ถึงปี 1939 นะครับเราดูจากรูปก็จะเห็นเพราะคำถามก็คือว่าการใช้จ่ายอย่างเนี้ยนะครับมันเป็นการกระตุ้นหรือเปล่าซึ่งมุมมองของนายจิมริคาร์ดบอกไม่ใช่การกระตุ้นก็คือเข้าไปช่วยเหลือ คนว่างงานเหล่านี้นั่นเองมันเป็น spending นะเป็นการใช้จ่ายภาครัฐเฉยๆเพราะว่าความเร็วของเงินที่เข้าไปเนี่ยมันไม่เกิดการหมุนเวียนในเศรษฐกิจเหมือนปกตินะครับเพราะนั้นมันไม่ใช่เป็น stimulus มันเป็นการใช้จ่ายเพื่อพยุงเศรษฐกิจ ให้รอดจากวิกฤตเฉยๆนะฮะ แล้วเขาถามว่าการฟื้นตัวจะเป็นรูปตัว V ไหมซึ่งทางนัก วิเคราะห์ของสหรัฐจำนวนมากบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันสะท้อนกลับเป็นตัว V นะนายจิมริคาร์บอกว่ามันจะเป็นตัว V ได้อย่างไรยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าอาทิตย์นี้นะคุณต้องการจะไปกินอาหารที่ไปดินเนอร์นะที่ภัตตาคารเนี่ยอาทิตย์นี้แต่คุณไปไม่ได้เพราะว่าเขาปิดนะเขา ธุรกิจไม่เปิดเนี่ยนะแล้วคำถามคือเมื่อผ่านไปอีก2เดือนเนี่ยนะคุณอย่าไป พอเปิดมาปุ๊บเนี่ยคุณอย่ารีบไปกินเพิ่มไหมเพราะว่า2เดือนที่คุณไม่ได้กินเนี่ยคุณไปกินเพิ่มเป็น3 4 5ดินเนอร์ติดต่อกันเลยไหมจากการที่คุณอั้นมานานเนี่ย มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้มันจะสะท้อนเป็นรูปตัว V ได้อย่างไรนะหรือว่าในกรณีของภัตตาคารร้านอาหารที่ปิดตัวลงไปในช่วง2เดือนเนี่ยสมมติว่าคุณมีพนักงานอยู่20คนอย่างเงี้ยนะพอคุณปิดตัวลงไปพอเปิดมาคุณจะจ้างทันทีเลยไหม20คนหรือว่าคุณจะค่อยๆจ้างเพิ่มเป็น5คน นะผ่านไป2เดือนจ้างเพิ่มเป็น10คนแล้วค่อยผ่านไปอีก6เดือนค่อยจ้างเพิ่มเป็น20คนเท่าเดิม นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือมุมมองของนักวิเคราะห์นะครับก็คือนายจิมริคาร์ดเนี่ยเขาบอกว่าการที่พอ เศรษฐกิจฟื้นตัวไม่น่าจะเป็นรูปตัว V นะแต่เขาจะมองเป็นรูปตัว U รูปตัว L อย่างไรไม่ทราบนะเขารูปตัว L ก็คือมันยืดเยื้อ นะซึ่งผมบอกนะครับนะมุมมองของนักวิเคราะห์สหรัฐนะตะวันตกเองนะผมก็ฟังนะฮะผมก็ฟังมาก็มาเล่าสู่กันฟังนะให้เห็นภาพนะครับว่า เขาวิเคราะห์อย่างไรนะครับเขาบอกว่าสิ่งที่ขณะนี้ทำอยู่มันไม่ใช่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะแต่มันเป็นการใช้จ่ายเพื่อพยุงเศรษฐกิจให้ไปต่อ แต่เขาบอกทำอย่างนี้ไปนะครับขยาย balance sheet งบดุลขึ้นไปนะครับนะ ก็ไม่น่าจะไปรอดนะครับเพราะระบบเคนเชียน มันตาย นะนี่คือสิ่งที่นายจิมริคาร์ดพูดไว้นะครับมาเล่าสู่กันฟังนะครับนะเพราะนั้นก็บอกว่าตามโมเดลของเขาก็ทำต่อไป แต่ไม่น่าจะอุ้มอยู่ ไม่น่าจะเอาอยู่ นะครับในวิกฤตรอบนี้นะครับ นะแต่อะไรจะเกิดขึ้นก็ติดตามดูกันต่อไปนะครับใครชอบนะครับฝากไลค์แชร์สนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 5.1 นะครับต้องขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคนติดตามและส่วนช่องอาจารย์เสกเสมอมานะครับก็ขอให้ฟังและใช้วิจารณญาณของท่านเองในการพิจารณาไตร่ตรองก่อนจึงเชื่อ นะครับจะเป็นสติปัญญาของท่านเองนะครับโอเคครับแล้วค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ